ตอนแรกผม เริ่มสอบ CFA เนี่ยสอบโดยที่แบบยังไม่ได้แบบหาติวเตอร์อ่านหนังสือเองแต่แบบพอมาที่นี่เนี่ย เราเรียนเราว่ามันได้ทั้งสังคมได้ทั้งเพื่อนทั้งเนี่ยเลยรู้จักพี่ไบร์ทที่นี่แล้วก็ มัน keep network connection แล้วก็ทำให้เราได้ความรู้จากมุมมองของอาจารย์ซึ่งแบบไม่ได้เป็นแค่อาจารย์เป็นเหมือนผู้บริหารจริงๆหรือเป็น CFO อย่างเงี้ยมาสอนเราเราได้มุมมองเยอะกว่าครับ
ก็ตอนแรกสมัครเข้ามาเพราะว่าอยากมี CFA ฮะเห็นคนมี CFA กันเยอะแล้วเหมือนกับเพิ่งเรียนจบมาฮะแล้วก็ยังอยากเข้างาน investment ก็ตอนแรกก็ยังไม่มีใครเปิดรับก็คือยังไม่ได้งานที่อยากได้จริงๆก็คิดว่า CFA จะเป็นใบเบิกทางให้
ผมมองว่าต่างเยอะนะอย่างตัวผมแบบมันเปลี่ยนมุมมองไปเลยว่าแบบแต่ก่อนเรามองแบบแค่ว่าแบบโอเคเราอยากทำอย่างนี้เราไม่ได้วางแผนระยะยาวแต่พอเราเรียนเรื่องการเงินเนี่ย มันเริ่มทำให้สอนให้เราแบบเริ่มวางแผนระยะยาวมากขึ้นว่าเราจะโตยังไงทำงานอะไรออมเงินยังไงใช้ชีวิตยังไง คือชีวิตมันเป็นระเบียบมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ตัวผมเองก็รู้สึกว่าผม ได้ความรู้มากกว่าตอนจบตรีอีกอะค่ะก็คือจบตรีมาทางการเงินเหมือนกัน ซึ่ง ความรู้ที่ได้จาก CFA เนี่ยค่อนข้างแค่เนื้อหาเลเวล 1อะค่อนข้างใช้ในชีวิตประจำวันได้มากกว่า ใช้ในการทำงานจริงเยอะกว่า แล้วก็ เหมือนกับเปลี่ยนตัวเองเป็นคนละคนนะ
โอ้ชัดเจนเลยครับว่าสมมุติว่าถ้าเกิดเราอยากมาสายลงทุนนะครับยังไงก็ต้องมี CFA เหมือนเป็นใบเบิกทางใบแรกเลยที่ทั้งใช่ทั้งอย่างผมต้องการมาทางการเงินอยู่แล้วหรือว่าถ้าไม่เกี่ยวกับผมอยู่ดีเนี่ยมันก็เป็นใบเบิกทางระดับโลกเลยว่าถ้าอยู่จะทำลงทุนอ่ะควรจะต้องมี CFA มันเหมือนเป็นแบบ approve ว่าแบบเรามีความรู้ด้านการลงทุนจริงๆนะครับ
ตอนแรกก็ยังหางานไม่ได้ ตอนนี้ก็คือได้งานที่อยากทำแล้ว ก็ได้เป็นนักวิเคราะห์แล้ว แต่ว่า ถามว่าถึงจุดปลายทางยังก็ยังไม่ถึงแน่นอนฮะก็ยังไงว่ามองว่า จะไปถึงเลเวล 3แล้วก็จะมีเป็น charter คนหนึ่ง คาดว่าจะเร็วๆนี้
ที่เนี่ยดีมากกว่าแค่เป็นแค่ติวเตอร์เราที่ Pink School เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ติวเตอร์ครับเป็น เหมือนสังคมสังคมหนึ่งเลยที่แบบว่ามีทั้งพี่ทั้งน้องที่แบบสนิทรักกันจริงๆและแบบคอยช่วยเหลือกันตลอดเวลามีมากกว่าติวเตอร์เราไม่ได้มาเรียนแล้วกลับบ้านเรา keep แบบ connection เรารู้จักกันตลอด อาจจะเป็นไปจนถึงวันตายเลยก็ได้เนาะพี่เนาะบางทีแบบมันสนิทกันมากจริงๆครับใช่
ก็ อย่างที่น้องป้าพูดแหละครับก็มีเพื่อนอ่าน4 เดือนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันทุกปีทุกปีจนกว่าจะผ่านก็
ทรมาน
ความสนิทกันก็มันก็ น่าจะ last ไปลองอะครับแล้วอยู่ในสายการวงการเดียวกันด้วยก็เหมือนพี่น้องมากขึ้น ถ้าจะถามว่าทำไมถึงอยากแนะนำให้มาเรียนกับครูพิงค์นะฮะคือหนึ่งแก เป็นคนที่ทุ่มเทให้แบบนักศิษย์ลูกศิษย์มากทุกอย่างแกเตรียม material ให้แกเข้าไปถามรายบุคคลเลยว่าเฮ้ยแต่ละคนควรจะเพิ่มจุดแข็งตรงไหนควรจะจี้ให้ตรงไหนบ้างอาจารย์ปิยะท่านก็เก่งมาก จริงๆผมก็ชวนเพื่อนหลายคนมาเรียนกับท่านแล้วก็หลายคนก็ ทุกคนที่เข้ามาส่วนมากก็จะไม่ออกนะฮะก็จะบอกว่าตรงเนี้ยครอบครัวนี้อบอุ่นดี <laughs> เขินจะดีเหรอ
แบบ